สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์ ในตอนนี้ที่เราทำนะชื่อว่าตอนพิธีกรรมรับขันครูเนี่ย สำคัญกับร่างทรงทำไมถึงสำคัญ หลายคนพูดออกมากล้าพูดออกมาว่าไม่จำเป็นบางคนบอกว่าไม่สำคัญบางคนบอกว่านั่งสมาธิเฉยๆสวดมนต์เฉยๆก็พอจริงไม่ใช่ครับ มันมากกว่านั้นครับ ถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้เลยแต่ถ้าคนรู้จะดีกับตัว นะ ติดต่อครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะ มีหลายคนที่ปฏิเสธพิธีการรับขันครูอันนี้เรื่องจริง นะเพราะว่า 1ความรู้ยังไม่ลึกพอ 2ความเชื่อยังไม่เข้มข้นพอ และอีกอย่างหนึ่ง ยังไม่เข้าใจ ว่าการรับขันครูเนี่ยเป็นการเหมือนกับเปิดสัญญาณแล้วเปิดแบบเหมือนกับจิตเราเนี่ยรับสัญญาเก่าเป็นการบูชาครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราในอดีตชาติภพ บางคนมองว่าการรับขันครูเนี่ยเป็นสิ่งงมงายบางคนมองว่าการรับขันครูเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ดีหลายๆคนนะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำพิธีกรรม ในการ เชิญญาณบารมีบรมครูก่อนแล้วเดี๋ยวไหว้ครูเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายาตาติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีโคงคามอพระมหาเทวาคมามิหังพระมาจิตัง ปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกะโม ปิโย เทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีโคงคา อิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคมามิหัง ก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันบางคนเนี่ยคือมาถามเราว่ามีองค์อะไรมีแบบไหนมียังไง พอรู้เสร็จก็หนีหายไปในที่นี้ผมจะพูดให้ฟังอย่างหนึ่งนะคุณอย่าคิดนะว่าเล่นกับเทพไม่ได้นะขนาดคนไม่เชื่อมารับเราเสร็จแล้วอ่ะวันนี้โทรมาเลยปวดตัว อันนี้จริงไหม เคยสัมผัสไม่ได้ไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้ แต่พลังงานวิ่งเข้าตัวตลอดเวลา
อืม
ผมพูดเลยนะ ว่าบางคนเนี่ยเหมือนกับฟังคนอื่นมาว่าไม่ต้องไปรับขันก็ได้
อืม
จารย์โอเล่าสิ
ไม่รู้ว่าใครอะ
ไม่ใช่ก็คือหลายๆคนบอกว่าไม่จำเป็นหรอกที่ต้องทำขันฉันอยากช่วยผีฉันไม่ใช่อยากช่วยคน
อ๋อ
นะฉันเนี่ยช่วย
ก็บางคนเขาก็มาดูตัวลงตัวเทพเสร็จแล้วเขาก็รู้ว่าเขามีองค์อะไรแล้วเสร็จแล้วเขาก็พอใจแล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะรับอะไรเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่
เหมือนกับว่า มาให้รู้ว่าฉันมีองค์เทพอะไรคุ้มครองอยู่แล้วฉันจะได้ไปคุยได้ว่ามีหมอดูเนี่ยทักฉันว่าฉันมีพระแม่นะอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
คือ
คือจะให้จริงๆแล้วเราก็บอกชี้แจงไปแล้วว่าคุณต้องรับขันครูนะแล้วคุณก็ต้องไปช่วยคนต่อบารมีท่านนะคะเพื่อที่ท่านเนี่ยจะมาอยู่คุ้มครองคุณ
มีบางคนนะถึงขั้นบอกเราว่าอะไรรู้ไหม
ทำไม
บอกเราว่าเดี๋ยวไปทำบุญให้ทำสังฆทานให้ ผมพูดเลยนะถ้าคิดจะทำบุญให้ทำสังฆทานให้อย่าทำเลย นะ
อันนั้นเขาทำให้ผีนะคะ ทำให้วิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วอะไรอย่างงี้มากกว่า
ที่เขาไม่สามารถมาต่อบุญในเมืองมนุษย์ได้อีกแล้วอ่ะแต่ถ้าเราน่ะเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยเราคือเทพเนี่ยแกอยู่สูงอยู่แล้วบางองค์เนี่ยเป็นอนาคามีก็มีนะอย่าว่าอนาคามีเลยบาง
เขามีแต่สวดบูชา สวดบูชาท่านแบบเหมือนแบบเฉลิมพระเกียรติท่านอะไรอย่างเงี้ย
คุณไม่เอามากหรอกแค่พรหมชั้นสุทาวาส5เป็นอนาคามีก็คือไม่ต้องเกิดแล้วก็ได้มีนะไม่ใช่ไม่มี
ไม่จำเป็นต้องได้รับบุญอะไรอีกแล้วค่ะแค่เราสวดบูชาท่านให้เหมือนกับว่า เราเคารพในท่านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ในสิ่งที่แบบว่าความเป็นทิพย์อะไรมา อืม
อย่างพวกผมเนี่ยที่มานั่งอยู่เนี่ยเราเอารูปปั้นท่านมาวางเนี่ยได้รับเทวองค์การนะครับนะให้เอารูปปั้นมาวางตรงนี้เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเป็นองค์แทนท่านผมได้ยินคำหนึ่งวันนั้น 4 โมงเย็นผมกำลังนอนหลับอยู่ท่านสององค์มายืนคู่กันท่านพูดขึ้นมาว่าผู้เป็นใหญ่ย่อมมีใจเป็นธรรม ถ้าผู้เป็นใหญ่ย่อมเป็นใจมีธรรมหมายถึงว่าไม่ว่าจะทำงานสิ่งใดประการใดก็ตามโปรดเอารูปลักษณ์ของเราวางไว้ใกล้ๆท่าน
คุณสุชีราสวัสดีค่ะ
นะสวัสดีนะครับถามว่าเอารูปลักษณ์มาวางไว้ใกล้ๆเพื่ออะไรเพื่อให้รู้ว่าเรามาทำหน้าที่แทน ผมพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่ามีหลายๆคนบอกว่าการรับขันครูเนี่ยมันเป็นขันผี มันเป็นขันปีศาจ
มันก็มีนะไม่ได้เถียงนะแต่เป็นบางสำนักนะคะเป็นบางสำนักเท่านั้น
อย่าไปรับ
สำนักที่เป็นสายขาวสายเทพอย่างเราเนี่ยมีจริงๆนะ คือไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรกับผีเลยแม้แต่นิดเดียว อันนี้คือมีอะไรก็สวดเชิญเทพตลอดนะคะที่นี่นะอืม
ใช่ คือมันหลายๆครั้งหลายๆหนนะบางคนเขาก็พูดว่าเทพจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมเคยเห็นนะเยอะแยะเลยที่เข้ามาตามสำนักแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีความเชื่อเรื่องนี้แล้วเดินเข้ามาพอเดินเข้ามาเสร็จเนี่ยก็เห็นเขากรี๊ดกรี๊ดกันของขึ้นกันอะไรเงี้ยก็บอกว่า มันเป็นเทพหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแบบว่าคิดอย่างนั้นนะทั้งๆที่ว่า คุณเข้าไปเรียนโหราศาสตร์คุณเชื่อวิชาโหราศาสตร์คุณเข้าไปเชื่อเรื่องคุณเข้าไปหาเทพเพราะคุณเชื่อเรื่องเทพผมก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าการที่เราเนี่ย มาทำตรงเนี้ยผมพูดได้เลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กมาถึงทุกวันเนี้ย ถ้าผมไม่รักเทพอ่ะ ผมไม่รักท่านท้าวมหาพรหมนะผมไม่รักองค์พ่อมหาศิวะนะผมไม่มานั่งทำตรงนี้หรอกแต่ที่ผมมาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะท่านเลือกคนมาท่านไม่ใช่ไม่เลือกเวลาท่านจะเลือกใครท่านต้องดูว่าคนนั้นมีปัญญาขนาดไหนแล้ว เรื่องขันครูเนี่ยบางคนปฏิเสธถามปฏิเสธเพราะอะไรเพราะหนึ่งเอามาแล้วรักษาศีลไม่ได้บางคนรู้ตัวตัวเองว่าตัวเองชอบกินเหล้าบางคนกินเที่ยวบางคนเมายามันมีเยอะ นะบางคนเนี่ยคือพูดตรงๆว่ามันมีคนเข้ามาหาเราแล้วพูดว่าอะไรรู้ไหม เนี่ยภูมิหลังของพวกร่างทรงเนี่ยเสพยานะภูมิหลังของพวกร่างทรงเนี่ยไม่ใช่คนดีเป็นโจรเป็นขโมยด่า
เออความรู้น้อยสลัมอะไรอย่างเงี้ย
ด่าแบบสลัมสถุนอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ว่า
โอ้ขอโทษนะเนี่ยอาจารย์โอจบปริญญาตรีนะคะ แล้วอาจารย์ท็อปเนี่ยกำลังเรียนต่อปริญญาตรีอยู่นะตอนเนี้ย
คือพูดตรงๆว่า มันในชีวิตคนเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่า
แล้วนี่จบมาตั้ง20 ปีแล้วด้วยอาจารย์โอเนี่ย
ไม่คือถ้าไปตรวจภูมิหลังอ่ะผมไม่เคยมีคดีเลยนะแล้วแถมว่าเสพก็ไม่เคยมีนะ
อืม นี่อย่างนี้เราเสพยาเนี่ยไม่เชื่อเลยนะ
อ้วนแบบเนี้ย
เออ
นะอ้วนแบบเนี้ยนะคือเวลามองคนน่ะบางคนน่ะมองคนที่ภายนอกมองภายนอกไงรู้ไหมมองว่าไอ้ร่างทรงคนเนี้ยเพี้ยนมั้งบ้ามั้งอะไรเงี้ยผมพูดเลยตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ย
เอางี้เขาอาจจะมีความเชื่อว่าไอ้ที่กรี๊ดกรี๊ดกันเนี่ยมันเป็นผีมันเป็นเปรตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
นะ
จริงๆไม่ใช่นะคะมันเป็นอาการอะไรคะอาจารย์เท้าการกรี๊ดเนี่ยค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นพลังงานถ่ายเป็นพลังงานญาณบารมีเนี่ยลงมาในร่างกายและสังขารคน
อาจารย์ท็อปรู้ไหมว่าทำไมลงพระแม่ต้องกรี๊ดค่ะ
ผมไปอ่านมาเรื่องสแกนเนอร์หรือพลังจิต
เออ
พลังจิตเนี่ยมันมีตัวตนของมันแต่ว่าลักษณะของการกรีดของพระแม่คือเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นพระแม่กาลีเพราะว่าพระแม่กาลีเนี่ยท่านจะดุ ท่านจะร้อนแล้วลิ้นท่านจะแดงไม่ตามรูปภาพเนี่ยตั้งแต่เดิมมาเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยเพราะว่าพระแม่กาลีเป็นปางปราบพญามาร ใบควายควายศูนย์อสูรควายนะ
อืม
นะ มหิงสาสูรนะ ไม่ใช่มหิงสาสูรเด็กควายป่า
อ่าอ่า
มหิงสาเนี่ย ก็พูดตรงๆว่า
จ้ะ
ถ้าไม่มาในรูปลักษณ์แบบนั้นนะคนจะรู้จักไหมไม่รู้จักแล้วหลายหลายครั้งหลายหนคนบอกว่าขันเนี่ยขันครูเนี่ยมันไม่มีความไม่มีประโยชน์บางคนเนี่ยแสดงความเก่งกาจออกมาทั้งที่ยังไม่มีขันครูผมพูดได้เลยนะ ถ้ายังไม่มีขันครูยังเข้าไม่ถึง เพราะหลายคนน่ะที่เก่งจริงๆแล้วเข้ามาหาผมอ่ะพอรับขันครูไปเสร็จจะมีอาการแปลกๆแล้วโทรกลับมาหาผมประจำนี่ผมไม่บอกเพราะอะไรมาเป็นความลับของพวกผมที่ผมมานั่งแก้ คนที่เป็นร่างทรงเต็มตัวจริงๆจะรู้ว่าขันครูมีอะไรอยู่ในนั้น
ใช่พิเศษมากเลยค่ะ
ใช่ มันพิเศษมากๆ
สำคัญมากด้วย
เพราะหลายครั้งหลายหนคนนอกอ่ะที่ไม่รู้เรื่องคนนอกที่ไม่รู้เรื่องขันครูก็จะบอกว่าไม่ต้องไปรับมันหรอกรับไปก็เท่านั้นไม่มีอะไร
อาจารย์ท็อปแล้วอาจารย์โอ้นี่เคยรับขันมาก่อนไหมที่ผ่านมา
รับ
ตอนที่ สมาคมใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ใช่ตอนที่อาจารย์โอนอนอยู่เวียนหัวแล้วนอนอยู่ตรงนั้นนะแล้วอาจารย์ท็อปถือขันไปให้รับอ่ะ
อันนั้นคิดว่าอันนั้นไม่ใช่แล้วเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วที่อาจารย์ท็อปว่าหมวกเหรอคะหมวกบูชาหมวกอะไรนั้นนะ
เป็นการบูชาพระแม่โดยตรงเพราะอาจารย์โอเป็นคนมีสัจจะเพราะอาจารย์โอบอกว่าถ้าหายจากโรคหูดำแล้วจะรับใช้
หายป่วย ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้น วันนั้นอ่ะคือผมรู้อาการอาจารย์โอวันนั้นก็คือว่าอาจารย์โอเนี่ยเวียนหัวอาจารย์โอนอนเสร็จแล้วผมเลยบอกอาจารย์โอว่าอาจารย์โอ
ก็เอา
รับพานนะอาจารย์โอจับพานใช่ไหมแล้วคลายตัวลงมา นั่นแหละคืออะไรรู้ไหมอาจารย์โอรับแบบไม่รู้ตัวแต่จริงๆอะผมรู้เสร็จแล้วผมก็ต้องทำให้อาจารย์โอคือ
แล้วหมวกล่ะคะ
หมวกนี่ก็เป็นการแสดงฐานะตำแหน่งของการครอบเป็นครูบาอาจารย์
ก็คือรับหมวกแล้วก็คือว่า
หมวก รับหมวกแล้วก็คือหมวกแต่ว่าพานครูเนี่ยมันเป็นความจำเป็นจำเพาะเข้าใจไหมคือทุกคนน่ะในโลกเนี้ยที่เป็นร่างทรงแล้วขึ้นมาได้จริงๆอ่ะต้องมีขันครูแต่เดิมมาเพราะขันครูเนี่ยหนึ่งเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟวิญญาณหนึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อบรมครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย คือบางคนเนี่ยพูดบอกอะไรรู้ไหมคือพูดว่ารับขันครูขันครูขันครูแต่ไม่รับพอไม่รับเสร็จเนี่ย ผมพูดได้เลยนะมีคนคนหนึ่งเป็นคนแบบไม่เชื่อเรื่องทางนี้จริงๆแล้วก็
ขันครูทำเองได้ไหมคะ
ถามว่าทำเองได้ไหมมันทำเองได้แต่ว่าถ้าไม่มีสายยานต่อก็ไม่มีประโยชน์ผมพูดได้เลยนะใครๆก็แต่งขันครูใครๆก็ทำขันครูได้แต่ขันครูนั้นจะต้องมีโคตรวงโคตรวงก็คือต้นร่างทรงผู้ให้ขันคุณต้องเข้าใจคำหนึ่งร่างทรงผู้ให้ขันนี่คือประกาศสิทธิ์จากองค์มหาศิวะเทพมหาพรหมเทพตอนผมอายุ13หลวงพ่อองค์หนึ่งในวัด อะมาบอกผมว่าผมคือต้นขันครูแห่งสายเท้ามหาพรหมตัวผมเลยนะท่านพูดไว้คือเกิดมาเพื่อมาทำขันครูให้คนนะแล้วต่อมาตอนที่ผมนอนอยู่หลังจากเป็นร่างทรงมาได้ประมาณ6
คือ
ปี องค์มหาศิวะเดินมาคู่กับองค์มหาพรหมและยืนคุยกันผู้เป็นใหญ่ย่อมมีใจเป็นธรรมพอท่านพูดเสร็จท่านบอกว่าท่านขอประทาน ประทานสิทธิเทวสิทธิ์ในการ มอบขันครูให้กับสายมหาศิวะและพรหมให้กับผม ผมตั้งแต่นั้นมาผมจึงทำการประกอบพิธีขันครูขึ้นมาให้กับคนที่ต้องการอยู่ในสายนี้จริงๆ
รับขันครู
ใช่
อืม
ผมเห็นมากับตาตลอดว่าไอ้พวกคนที่แบบว่าไม่ได้รับขันครูส่วนใหญ่จะปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็คือไม่รู้ลงไปลึกที่ไม่รู้ลึกเพราะอะไรรู้ไหม ไอ้เขาเรียกว่าเสาอากาศหรือสายยานเนี่ยมันไม่มี คือคุณใครใครจะไปทำขันอะไรขึ้นมาก็ได้ขันอะไรนั้นขึ้นมาได้แต่สมมุติได้
คือเขาเอาขันมาเนี่ยแล้วก็มาให้อาจารย์ท็อปประกอบขันเพื่อที่จะทำพิธีมอบขันให้กับลูกศิษย์
อืม ใช่
แล้วลูกศิษย์คนนั้นก็รับขันครูไปบูชา
ผมจะพูดขึ้นมาคำหนึ่งนะขันครูเนี่ย ถ้าไม่มีต้นสายยานไม่มีประโยชน์
หมายถึงต้องมีคนมอบและมีคนรับ
ไม่ใช่ ต้องมีร่างทรงที่ได้รับเทวสิทธิ์ตรงนั้น
ก็นั่นแหละหมายถึงคนมอบไง
มา เออ คือพูดง่ายๆองค์มหาเทพมหาพรหมจะต้องลงมาประทับลงร่างกายของสังขารของต้นสายก่อน พอลงประทับครูเสร็จแล้วครูคนนั้นน่ะนั่งบนบัลลังก์เสร็จแล้วอ่ะครูคนนั้นน่ะ บารมีองค์เทพจะถ่ายยานลงไปในขันขณะที่ถ่ายยานลงไปในขันเนี่ยขันนั้นจะร้อนขึ้นมาทันที ผมพูดด้วยนะหลายๆครั้งอย่างอาจารย์โอเมื่อวานนี้มารับขันว่าไงเขาว่าไงอาจารย์โอตอนอาจารย์โอครอบเย็นไหม
เย็น
เย็นคืออาจารย์โอเป็นน้ำสมผมเป็นไฟเพราะอาจารย์ต้องมีอาจารย์สองคนนะหรือมีอาจารย์คนหนึ่งก็ได้ต้องมีธาตุขันผมจะบอกได้เลยนะถ้าไม่มีประธานครูไม่มีร่างครูเป็นไปไม่ได้ที่จะทำพิธีนี้สำเร็จ
โอ้ก็งงอ่ะเวลาถามเรื่องไพ่ยิปซีทีไรนะสมมตินะถามว่าเนี่ยไพ่สำรับใหม่เนี่ยจะเข้ากันได้ดีไหมจะทำนายออกมาได้แม่นไหมได้ ดีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเสร็จแล้วไพ่ออก The Star เด็กถือถ้วยหกดาบมีอะไรอีกอะไรนะประมาณว่าเป็นธาตุน้ำหมดเลยหนึ่งเหรียญอย่างนี้นะคะ
อืม
โอ้คนทำนายบอกมาเป็นแบบธาตุเย็นเลยแบบว่าแล้วอาจารย์โอ้เนี่ยเวลา
คือ
ครอบครูให้ใครหรืออะไรเงี้ยเพิ่งมีลูกศิษย์บอกวันนี้เองบอกว่า มันจะเย็นๆน่ะแล้วกับอาจารย์โอ้แล้วมันจะเย็นๆอาจารย์โอ้ไม่เข้าใจอาจารย์โอ้เกิดเดือนเมษาไปม้า
อืมคืออาจารย์โอ
มันน่าจะเป็นคนใจร้อนแต่ว่าทำไมเวลาถ่ายทอดอะไรมาเย็นๆ
ไม่ ก็พลังเป็นสายเย็น
ทำนายไพ่ยิปซีก็แบบประโลมจิตใจไม่ใช่แบบว่าไปแบบทำให้ร้อนคือจะทำให้คนเย็น
คือที่
ตลอด
ผมพูดให้ฟังตรงนี้เพราะว่า ถ้าไม่มีต้นสายบรมครูอ่ะแม้จะแต่งขันครูได้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า
อาจารย์เขาจะเป็นแนวแบบ
บูล้างผลาญ
เออ อะไรอย่างเงี้ยเลยร้อนร้อนแรงร้อนแรงแบบว่า
ไม่คือแบบพลังเต็มตัวแบบชาร์จแบต400โวลต์อะไรประมาณนี้
เออเออเออ
คือจาก220ขึ้นเป็น400โวลต์คุณไม่รู้หรอกผมจะพูดคำหนึ่งนะคนที่ทำขันเองอะไม่รู้หรอกว่าไฟฟ้าช็อตตัวเป็นยังไง รู้แต่ว่าจะทำขันขึ้นมาเพื่อบูชาเองอะไรอย่างงู้นอย่างนี้คือฉันเก่งพอฉันสามารถทำได้คือใครๆทำได้หมดแต่ต้นสายยานไม่มีก็คือเหมือนมีเสาอากาศแต่ไม่มีพลังงานวิ่งผมพูดแค่นี้นะเข้าใจนะคือเหมือนคุณมีสายไฟฟ้า
เหมือนกับว่าถ้าเกิดจะทำขันครูเองเนี่ยค่ะคือต้องไปทำตอนที่ว่าได้รับขันครูจากอาจารย์มาแล้วเหมือนอาจารย์ท็อปเนี่ยมอบขันครูมาให้แล้วเสร็จแล้วพอมันเหี่ยวใช่ไหมก็จะเปลี่ยนขันใหม่เนี่ยเราอาจจะทำเองขึ้นมาไงทดแทนอันเก่า
อืม อั นนั้นว่าถึงตอนรับแล้วแต่ที่จะพูดให้ฟังก็คือมีคนหลายๆคนที่มาพูดว่าไงรู้ไหม
เอออันนั้นเรารับแล้วนะ ค่ะ
แต่งขันเองได้ไหมทำขันเองได้ทำได้แต่ถามว่าทำแล้วแล้วคุณรู้ไหมว่าเขามาหรือไม่มาเอาแค่เนี้ย
อืม
มีอันนี้คือคำถามที่แทงใจทุกคน
ถ้าเป็นยังไม่เป็นร่างทรงเลยเนี่ยจะเชิญเทพมาได้ยังไงอ่ะ
อืม
อืม
คือไม่ใช่หรอกเอาง่ายๆแหละแค่สื่อสารน่ะบางทียังไม่รู้เรื่องเลย
บางทีเชิญเทพอาจจะเชิญได้แต่สื่อสารได้ไหม
ไม่ได้
อืม
ถามว่าไม่ได้เพราะอะไรเพราะพลังงานมันไม่วิ่งคือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งมันมีหยินหยางถ้าคุณมีหยางอย่างเดียวโดยไม่มีหยินคุณสามารถสื่อสารได้ไหมถ้าคุณเอาง่ายแหละคุณมีมือถือแต่คุณไม่มีไฟฟ้าไม่มีแบตชาร์จคุณจะทำยังไง
ค่ะ อืม
เอาคือมือถืออ่ะมีมือถือเหมือนกับคนอื่นเขาทุกอย่างอ่ะแต่ไม่มีสายชาร์จมีแต่ ไม่มีปลั๊กเสียบอ่ะ ไม่รู้จะไปเสียบตรงไหนเสียบยังไงแล้วพลังงานมายังไงมาแบบไหน นั่นน่ะแหละคือต้นสาเหตุคือบางคนน่ะแบบบอกว่าเออฉันทำเองได้ฉันแต่งเองได้รู้เองได้แต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันก็คือสื่อเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยมันมีเยอะมากที่ผมเห็นแบบนี้คืออะไรรู้ไหมเข้าใจผิดคิดว่าพอเขาเลือกแล้วแล้วจะทำงานได้เลยไม่ใช่หนึ่งทำไมต้องมีครูในโลกผมพูดด้วยนะ
อืม จริงๆต้องมีครูบาอาจารย์สำหรับที่ว่าเวลาคุณมีปัญหาอะไรคุณปรึกษาเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วปรึกษาไม่ได้ตลอดชีวิตอะเอาแบบนั้นอะ
ทำ เพราะอะไรรู้ไหม คุณรับขันไปเสร็จอะหลังคุณรับขันอะคุณจะต้องเผชิญกับอะไรรู้ไหมหนึ่ง
บททดสอบมากมายใช่ไหม
คุณจะต้องไปคุยกับผี แล้วคุณก็ต้องไปคุยกับคนที่มีองค์และมีเทพ แล้วคุณก็ต้องคุยกับเทพเชิญเทพเขาเข้ามาในกายสังขารมาคุยกันว่าคุยยังไงคุยแบบไหนแล้วถามว่าคุณทำได้ไหมถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน่ะ
คุณเอกบารมีพ่อปู่ตาไฟคะสวัสดีครับ
คือที่ผมพูดตรงนี้ไม่ใช่พูดอะไรนะ คนที่ไม่เห็นคุณค่าของขันครูบอกว่าขันครูเป็นขันผีขันครูไม่มีจริงอ่ะคนพวกนี้ผมบอกได้เลยมองผิดเพราะอะไรรู้ไหมสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่มีครูเหมือนเด็กตาบอด
เด็กตาบอดเลยเหรอ
ใช่เด็กตาบอดคุณรู้จักเด็กตาบอดไหม
ทำไมอ่ะ
คือ สามารถหันซ้ายหันขวาได้แต่ตาไม่เปิดตาไม่เปิดก็คือมองไม่เห็น มองไม่เห็นเสร็จครูไม่มีเอาง่ายๆแหละ กอเอ๋ยกอไก่ถ้าไม่มีครูสอนกอเอ๋ยกอไก่ขึ้นมาเนี่ยจะอ่านหนังสือเป็นไหม
ค่ะ
เนี่ยแหละง่ายๆเลยแบบพูดง่ายๆเลย แค่กอเอ๋ยกอไก่ถ้าหากว่าเราไม่เคยสัมผัสหนังสือแล้วเราไม่เคยมีใครมาบอกว่าให้อ่านยังไง อ่านแบบไหน นั่นแหละ พวกนั้นนะมองผิดเลย
พวกนี้จะซื้อหนังสือมาอ่านเองนะคะแล้วตรัสรู้ด้วยพระองค์เองหรือเปล่าคะ
ไม่เขาไม่ตรัสรู้หรอกผมพูดตรงอ่ะมี
เออ ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะนะไม่ใช่คำถามนะครับนะตอนนี้เราเป็นรายการคนมีองค์นะครับอ่ะ
อ่า
นะ
ไม่ดูตัวองค์ตรวจเทพฟรีนะคะไม่รับฟรีนะคะ
คือเราไม่ดูนะครับนะเราไม่ดูครับนะ
คือถ้าเกิดจะดูต้องมีค่าครูนะคะ
ใช่เพราะว่าเราก็มีครูผมพูดคำหนึ่งขึ้นมาทำไมผมไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพฟรีท่านพูดกับผมขึ้นมาคำหนึ่งถ้าไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปแส่เขา ท่านพูดกับผมแบบนี้นะ
อืม
พอผมพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหม ถ้าไม่ใช่เรื่องของเราอย่าเข้าไปยุ่งกับเขา
ขนหัวลุกอะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมท่านบอกว่ากรรมใครก็กรรมมันถ้าเขาบูชาเราบูชาเราหมายถึงว่าให้ค่าบูชาครูกับคุณ แล้วคุณเนี่ยก็มีหน้าที่เขาบอกว่าถ้าอะไรที่เป็นหน้าที่ของคุณเขาจะต้องให้ค่าบูชาครูคุณแล้วคุณถึงจะทำหน้าที่ตรงนั้นได้แต่ถ้าเขา
ใช่ทำหน้าที่ไงอืม
แต่ถ้าเขาไม่ให้ค่าบูชาครูคุณคุณอย่าไปแส่ท่านพูดคำนี้บอกว่าอะไรรู้ไหม
มันไม่ใช่เรื่องของเราใช่ไหมอืม
ไม่ใช่เรื่องของเราไปแขว่งหาคือเหมือนไปแขว่งเท้าหาเสี้ยนนะอย่าทำท่านบอกงี้
การดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพหรือว่าจะเป็นสื่อสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรก็ตามสื่อเทพสื่อวิญญาณสื่อเจ้ากรรมนายเวรสื่อเจ้าที่
อืม
เจ้าที่เจ้าทางนะคะคือมันจะต้องมีค่าครูทุกครั้งเพราะว่ามันจะต้องมีการไหว้ครูก่อน
อืม
แล้วก็เปิดตาที่สามของอาจารย์ท็อปเพื่อที่จะสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น
ครู
ให้รู้จริงด้วยนะไม่ใช่แบบว่าเปิดไพ่ใบเดียวแล้วตอบได้เลยว่าอะไร
ฉันเก่งฉันแน่เงี้ยไม่ใช่
อืม คือเราไม่เก่งขนาดนั้นนะที่จะสามารถดูดวงตัวองค์ตัวเทพใครฟรีได้หรือว่าจะสื่อให้ใครฟรีได้
คือผมพูดขึ้นมาคำ
เอาเป็นว่าเราไม่เก่งพอแล้วกันเราขอน้อมตรงนี้นะคะ
คือที่ผมพูดตรง
ไม่ดูให้ต้องขอโทษด้วยนะคะอืม
ที่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะว่าหลายคนนะอยากจะดูเปล่าๆมันไม่มีครับเพราะว่าทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะคืนนั้นผมนอนหลับอยู่ ท่านพูดขึ้นมาว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องของเราอย่าเข้าไปยุ่งท่านพูดคำนี้ถ้าเขาไม่ได้คิดจะบูชาเราตั้งแต่แรกหนึ่ง อย่าข้ามหัวครู สอง ทำอะไรเนี่ย ถ้าไม่ใช่เทวะองค์การที่ท่านสั่งอย่าไปยุ่ง สามไอคนที่จะมารับขันนะต้องมีกำลังใจเต็มจริงๆผมพูดเลยนะคนที่มารับขันกับผมนะมากันเองโดยบังเอิญนะ มากันเองนะ
เขาติดต่อกันมาเองทั้งนั้นแหละค่ะ
มากันเองเพราะอะไรรู้ไหม
เขาไม่มีการไปชวนกันหรอกเรื่องแบบเนี้ยเนาะ
ไม่มีการชวนผมพูดคำนึงนะว่าอะไรรู้ไหม
<coughs>
เอาพอถึงเวลาเขาเต็มจริงๆอ่ะเขาวิ่งเข้ามาหาผมเลยวิ่งเข้ามาเลยอ่ะถามว่าวิ่งเข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมครูบาอาจารย์อ่ะพ่อแม่เขาลากมาคือผมจุดธูปเอาไว้แล้วผมอธิษฐานไว้ว่าถ้าหากว่าใครก็ตามที่เป็นลูกขององค์สายยานทุกองค์นะ ถ้าหากว่าพ่อแม่ของท่านน่ะต้องการให้ลูกของท่านน่ะรู้เห็น เรื่อง องค์เทพจริงอ่ะขอให้ท่านพามาหาผมเองเลยบอกงี้ เสร็จแล้วเขาเดินมากันเองเลยมากันเองหมดเลยโดยที่ว่าเราไม่นี่เราไม่ยุ่งเลยนะพูดตรงๆเพราะอะไรรู้ไหมเรื่องราวเหล่านี้ผมจะไม่ดูให้ใครคือไอ้ใครเขาจะแบบแสดงความเก่งแบบหยิบไพ่ขึ้นมาสามารถดูเทพดูอะไรคนอื่นเขาได้อะผมจะไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมพูดขึ้นมาเลยท่านพูดขึ้นมากับผม ในนิมิตเลยคือมีอยู่วันหนึ่งผมนั่งอยู่อะ ท่านพูดขึ้นมาว่าอย่าไปดูเรื่องเทพให้คนอื่นเขาบอกว่า
คนนี้เขาตอบมาอย่างนี้อาจารย์ท็อป ขอโทษครับที่ถามไปตอบยังครับ
ไม่ใช่เรื่องของผมครับ นะ
เราบอกไปแล้วชัดเจนนะแต่เขายังถามแบบนี้อยู่
คือ อาจารย์โอ้อย่าไปสนใจเราทำหน้าที่ของเราในที่นี้ก็คือท่านบอกว่าใครก็ตามที่ไม่บูชาครูอย่าไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนท่านพูดกับผมแบบนี้แล้วผมไม่สนใจด้วยคือรายการของผมผมทำหน้าที่ของผมนะถ้าใครมาไม่ดีใครมาถามไม่รู้เรื่องผม บล็อกครับ นะง่ายสุดเลยครับนะผมบล็อกทิ้งนะ คือทำไมผมบล็อกทิ้งเพราะว่าผมไม่สนใจเพราะอะไรรู้ไหมผมถือว่าผมทำในหน้าที่ของผมแล้วผมไม่วุ่นวายกับใครนะจริงไหม แล้วใครจะมาถามอะไรผมเนี่ยผมบอกแล้วที่ผมพูดเป็นความจริงผมบอกหน่อยบอกว่าถ้าคุณมีดวงตาทิพย์แล้วดวงตาทิพย์ของคุณเอาไปใช้มั่วซั่วคุณจะใช้ไหม เหมือนกับว่างานของคุณต้องใช้สำคัญสมมุติว่าคุณจะต้องใช้ในสายอาชีพของคุณโดยตรงแล้วคุณจะต้องใช้ในความเหมาะสมอ่ะแล้วอยู่ดีๆมีคนแบบเข้ามาแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยคุณจะใช้ไหมไม่ใช้
อืม
ถามว่าเอางี้ดีกว่าคุณเปิดบ้านเนี่ย ให้คนอ่ะเดินเข้าบ้านทั้งวันอ่ะคุณคิดว่าของคุณจะหายไหม อย่าลืมนะว่าบารมีอ่ะทุกอย่างในโลกเนี่ย ถ้าบำเพ็ญมาแล้วถ้าเขามีบุญกับเรานะเขาจะบูชาครูเราเองแต่ถ้าเขาไม่มีบุญกับเราเขาไม่ได้บูชาเราหรอกครับผมพูดตรงๆเลยนะ คือบุญมันต้องสัมพันธ์หนึ่งสอง ฟังภาษามนุษย์ทีเดียวรู้เรื่องรู้เรื่องนี่คือผมมาพูดอธิบายทำไมผมอธิบายให้ฟังเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมพูดว่าถ้าอะไรที่ บูชาครูบาอาจารย์คือหน้าที่ของเราแต่อะไรไม่ได้บูชาครูบาอาจารย์เราก็ไม่ใช่หน้าที่เราโดยตรงอันนี้เป็นเรื่องจริง นะเอาละ ขันครูเนี่ยคนชอบมองข้ามคิดว่าไม่สำคัญผมพูดเลยเมื่อวานนี้ขนาดไม่รู้เรื่องขันครูสัมผัสกับเทพยังไม่ทันจะได้พอรับขันครูเสร็จปวดทั้งตัวเลย อันนี้เป็นเรื่องจริง
ใช่
นะอันนี้เป็นเรื่องจริง
รับไปเมื่อวานวันนี้มาแล้วค่ะ
อืม
บ่นปวดเนื้อปวดตัวเลยฉันไม่ได้ไปทำอะไรหนักหนักหนักขนาดนั้นเป็นไปได้ยังไงทำไมถึงเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมด
อืม อืม
เลยบอกให้เขาไปจุดธูป
อืม
นะคะแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยส่งพลังมานะคะมาเบาๆหน่อย
เขาเรียกส่งสัญญาณแบบบุญยฤทธิ์
ค่ะ
นะเอาละ
ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะทักไปถามหน่อย
เดี๋ยวไปเช็คทักเช็คดูนะ
อืม
เอาละสำหรับรายการในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปและอาจารย์โอขอบอกไว้เลยว่า ขันครูเนี่ย เป็นพวกร่างทรงที่ลงลึกแล้ว ส่วนคนที่ไม่คิดรับขันครูเนี่ย ร่างทรงลงไม่ลึกทำไมร่างทรงลงไม่ลึกก็คือรู้แต่ไม่ยังทรงไม่ได้ทำไม่ได้สัมผัสไม่ได้ไม่รู้คือรู้ได้แต่ก็ไม่ลึกคือไม่สามารถคุยได้ไม่สามารถสื่อสารได้ไม่สามารถติดต่อได้ผมบอกได้แค่นี้แหละ
ค่ะ
เรื่องจริงอ่ะ ใครจะคิดยังไงก็ช่างนะแต่ความสำคัญน่ะถ้าไม่มีขันน่ะ มันขาดไปหมดเลยคือหนึ่งไม่มีความเคารพนอบน้อมต่อบรมครูตัวเองสอง คือไม่มีความหนึ่งไม่มีความเคารพนะสอง ไม่มีความเกรงใจท่าน ท่านถึงไม่ยุ่งเรื่องนี้ท่านไม่ให้ยุ่งไม่ให้ผมยุ่ง เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของผมนะเอาละครับไปแล้วครับสวัสดีครับ